พระองค์คือร่มโพธิ์ทองของทวยราษฎร์
พระองค์คือร่มโพธิ์ทองของทวยราษฎร์
ประชาชาติอยู่ร่มเย็นเป็นสุขศานต์
ประชาชาติอยู่ร่มเย็นเป็นสุขศานต์
ทรงดับทุกข์บำรุงสุขนิรันดร์กาล
ทรงดับทุกข์บำรุงสุขนิรันดร์กาล
ด้วยทรงงานอันหนักหน่วงเพื่อปวงชน
ด้วยทรงงานอันหนักหน่วงเพื่อปวงชน
พระองค์ทรง มีพระราชดำรัสในพระบรมราชโองการ ในครั้งที่เพิ่งทรงครองราชย์เมื่อ 70 ปีก่อนนะคะ ว่า เราจะครองแผ่นดินโดยธรรม เพื่อ ประโยชน์ สุขของมหาชนชาวสยาม และท่านก็ได้ทรง กระทำตามที่ทรงเปล่งพระวาจาไว้ นะคะ เราลองตั้งปณิธานในใจของเราดูว่าเราจะทำอะไรได้บ้างนะคะ นักเรียนเอง จะเริ่มเป็นเด็กดี ตื่นแต่เช้ากระวีกระวาดทำหน้าที่ของตัวเอง ให้สมดังที่เป็น พสกนิกรรุ่นหลังที่จะเดินตามรอยพระองค์ท่าน ไหม นะคะ คุณครูอาจารย์ผู้ปกครองทุกท่าน จะตั้งปณิธาน อันใดไว้ซึ่งกระทำได้จริง และทำได้ในชีวิตประจำวัน และทำทุกวัน ทำอยู่ตลอดเวลา ถ้าทำได้เช่นนี้ก็เชื่อว่า ประเทศไทยก็คงจะไปรอด
เราก็ตั้งเรื่องความเพียรนี่แหละเหมือนท่าน ถ้าทำอะไรถวายท่าน ถ้ามันไม่ไปถึงวิริยะ มันยังไม่มีความหมายที่แท้จริง มันยังเป็นของเล่นอยู่ เราก็ต้องทำไปให้ถึงจริงเหมือนกัน นี่คือปณิธานอย่างหนึ่งเหมือนกัน ที่ฝึกใช้ปณิธานที่แบบอาจารย์อ๋อยว่า มันก็ทำไปในความเป็นจริงนี่แหละ
ทำเพื่อสังคมทำเพื่อประเทศของเราให้มัน มีความ สุขความยั่งยืนสถาพรอย่างที่พระองค์ท่านอยากให้เป็น
จะตั้งใจ ดูแลลูก ให้เป็นคนดี
จะดำเนินตามรอยพระบาทนะคะ คือการทำมุ่งมั่นการทำความดี การซื่อสัตย์แล้วก็เรื่องของความพอเพียง
เราน่าจะต้องมีความเพียรมากขึ้น เป็นเหมือนที่พระองค์ท่านพูดว่าเป็นกำลังของคนดี นะเราก็คิดว่าเราควรจะต้อง ทำความดีให้มากขึ้น แล้วก็มีความเพียรให้มากขึ้นครับ
ปณิธานในฐานะของครูดนตรีนะคะ ก็จะสอนดนตรีด้วยความตั้งใจมุ่งมั่น แล้วก็จะพยายามพัฒนาตนเองนะคะ เพื่อที่จะไปพัฒนาเด็กๆต่อไปค่ะ
ก็อยากจะเอาดนตรีนะครับ ก็คือ ถ่ายทอดดนตรี ให้มีประโยชน์กับ นักเรียนแล้วก็สังคมไทยครับ
ก็ตั้งปณิธานกับตนเองไว้ว่า จะเป็นคนดีนะครับ แล้วก็ช่วยเหลือสังคมเท่าที่กำลังจะมี
นิทานของผมก็ที่ คิดไว้นะครับและจะทำให้ได้คือเรื่องของการจะเป็นครูตลอดชีวิตนะครับ จนกว่าลมหายใจสุดท้ายของผม
อยากจะตั้งปณิธาน อยากจะเป็นครูที่ดี อยากใช้ความสามารถทั้งหมดของตัวเองเนี่ยถ่ายทอดให้กับลูกศิษย์ให้ได้ความรู้มากที่สุดครับ
คงยืนหยัด สู้ไป